สวัสดีพี่ๆน้องๆผู้เลี้ยงสุกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวการจัดการลูกสุกรแรกคลอด ว่าจะมีความสำคัญอย่างไรและมีเทคนิคหรือวิธีการปฏิบัติอย่างไร เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติคร่าวๆ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ลองนำไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ตามความถนัด ลองมาฟังกันดูนะครับ มาเริ่มจากการทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้กันก่อนนะครับ 1 คือกรรไกรสำหรับตัดเขี้ยวนะครับ 2 คือกรรไกรสำหรับตัดหางนะครับ 3 จะเป็นธาตุเหล็กชนิดฉีดนะครับ 4 จะเป็นไซลิงอัตโนมัติหรือไซลิงออโต้นะครับ 5 จะเป็นไอโอดีนสำหรับฆ่าเชื้อและรักษาแผลนะครับ มาพร้อมกับตัวฟอกกี้นะครับ 6 จะเป็นเข็มความยาว 0.5 นะครับ ถ้าเกิดไม่มีเข็มขนาดนี้ก็ให้ตัดปลอกเข็มนะครับ ให้มีความยาวเท่ากับ 0.5 เหมือนกันนะครับ สามารถใช้แทนกันได้นะครับ 7 จะเป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อจำพวกกรอกปากนะครับ เพื่อป้องกันโรคบิด 8 จะเป็นถุงมือนะครับ ทั้งถุงมือยางและถุงมือผ้านะครับ ในการตัดเขี้ยวในท่ายืนนะครับ ผมจะมีเทคนิคโดยการ ใช้มือซ้ายนะครับ จับคอลูกหมูเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ซ้าย แหย่เข้าไปในปากนะครับ ตรงบริเวณกราม จากนั้นก็ ให้หนีบ ด้านท้ายของลูกหมูไว้นะครับ ด้วยแขนของตัวเองนะครับ วิธีนี้ ต่อให้มีแรงน้อยนะครับ ก็สามารถจับลูกหมูอยู่นะครับ เหมาะสำหรับ ผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือผู้ชายตัวเล็กๆเหมือนกันนะครับ เมื่อจับไว้อยู่แล้วนะครับ เมื่อลูกหมูไม่ดิ้นแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดเขี้ยวนะครับ ใช้ปากของกรรไกรเนี่ยเป็นตัวแยกระหว่างฟันลิ้นและเขี้ยวนะครับ เมื่อแยกฟันออกจากเหงือกและลิ้นได้แล้วนะครับ ชัดเจนแบบนี้ก็ให้ทำการตัดอย่างรวดเร็วนะครับ ให้เขี้ยวนั้นขาดภายใน1ครั้งนะครับ จะทำให้ฟันนั้นไม่แตกนะครับ แต่หากตัดซ้ำหลายครั้งนะครับ ฟันเขี้ยวของลูกหมูอาจจะแตกได้นะครับ หากฟันเขี้ยวแตกแล้วจะทำให้ลูกหมูนั้นกินนมได้ยากลำบากขึ้นนะครับ เหงือกก็จะบวมนะครับ ทำให้ลูกหมู ผอมแกรนหรืออาจจะป่วยได้นะครับ ในระหว่างที่ตัดให้พยายามหันหน้าไปทางอื่นนะครับ ไม่งั้นก็ปิดตานะครับ ตอนที่ตัดเขี้ยวลงมา เพราะว่าตัวเขี้ยวจะกระเด็นเข้าตาได้นะครับ หากต้องการความปลอดภัยให้ใส่แว่น เพื่อป้องกันเขี้ยวกระเด็นสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกตัดเขี้ยวลูกหมูนะครับ ตอนที่ลูกหมูมีอายุ 3 วันนะครับ ทำไมถึงตัดเขี้ยวตอน 3 วัน ก็เพราะว่า 1-2 วันแรกนั้นนะครับ เราจะปล่อยให้ลูกหมูนะครับ ได้กินนมน้ำเหลืองอย่างเต็มที่นะครับ หากเราทำการตัดตั้งแต่วันแรกนะครับ ลูกหมูตัวไหนที่เกิดฟันร้าวนะครับ หรือเจ็บเหงือกบวมขึ้นมานะครับ ลูกหมูตัวนั้นก็จะได้กินนมน้อยลงนะครับ ทำให้ได้รับภูมิคุ้มกันน้อย แล้วก็จะมีปัญหา การป่วยหรืออ่อนแอ หรือผอมโซ ในภายหลังนะครับ ข้อดีของการตัดเขี้ยวนะครับหนึ่งเลยก็คือการป้องกันการกัดกันเองของลูกสุกรนะครับ จนบาดเจ็บหรือได้แผลฉกรรจ์นะครับ 2ก็จะเป็นการป้องกันการกัดหัวนมแม่นะครับ ในขณะที่ลูกสุกรแย่งกันกินนมนะครับทำให้แม่เกิดการอักเสบหรือเป็นแผลใหญ่นะครับ 3 คือป้องกันแม่สุกรบาดเจ็บได้นะครับทำให้ยืดระยะเวลา การใช้งานของแม่สุกรออกไปได้นานขึ้นนะครับ ข้อเสียของการตัดเขี้ยวนะครับ คือหากตัดเขี้ยวแล้วเกิดเหงือกบวมขึ้นมานะครับ จะทำให้ลูกสุกรกินนมลำบากยิ่งขึ้นนะครับ หลักสำคัญในการตัดเขี้ยวลูกสุกรเลยนะครับ คือลูกสุกรจะมีทั้งหมด 8 เขี้ยวนะครับ ต้องตัดให้หมดทั้ง 8 เขี้ยวนะครับ และตอนตัดนั้นนะครับ ก็ ให้ตัดให้เสมอเหงือกเลยนะครับ แบบในวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็ตัดภายในครั้งเดียวนะครับ หากไม่สามารถตัด2เขี้ยวพร้อมกันได้ ก็สามารถเลือกตัดทีละเขี้ยวได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องตัดแต่ละเขี้ยวด้วยความมั่นใจนะครับ ให้ขาดภายในครั้งเดียวนะครับ
Ooh, yeah. If you're thirsty and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And you ever
ต่อไปจะเป็นการฉีดธาตุเหล็กนะครับ โดยปกติเราจะฉีดธาตุเหล็กให้ลูกสุกรปริมาณตัวละ2 ซีซี จะเป็นการฉีดครั้งเดียว2 ซีซี หรือแบ่งฉีดเป็นครั้งละ1 ซีซี ห่างกัน 3-5 วันก็ได้เช่นกันนะครับ ในการฉีดธาตุเหล็กให้ลูกหมู หากต้องการทำคนเดียวผมแนะนำให้ใช้ไซลิงอัตโนมัตินะครับ และเข็มที่ใช้ความยาวเพียง 0.5 ก็เพียงพอแล้วนะครับ ธาตุเหล็กผมจะฉีดตอนลูกสุกรอายุได้ 3 วันนะครับเช่นเดียวกับการตัดเขี้ยวและการตัดหาง ทำไมต้องฉีดธาตุเหล็ก เนื่องจากลูกสุกรแรกคลอดมีการสะสมธาตุเหล็กในตัวก่อนคลอดมาน้อยนะครับ ทำให้ธาตุเหล็กที่สะสมไว้ในตัวจะถูกใช้หมดภายใน 2-3 วันหลังคลอด เราจึงต้องฉีดธาตุเหล็กเพิ่มให้กับลูกสุกรหลังคลอด เพื่อให้ลูกสุกรนำไปใช้ในการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ เทคนิคที่ผมเลือกใช้ในการฉีดธาตุเหล็กให้ลูกสุกรในคลิปนะครับ ก็จะมี2วิธีนะครับ ก็คือหนีบไว้ด้วย แขนนะครับ หรือไม่ก็จับตรงบริเวณหัวหรือคอนะครับ ในกรณีผู้ปฏิบัติเป็นคนตัวเล็กแต่ลูกสุกรตัวโตนะครับ ผมไม่แนะนำให้จับบริเวณหูนะครับ อาจทำให้ลูกสุกรร่วงหล่น หรือหากมือเราไม่แข็งพอนะครับ ลูกสุกรก็จะดิ้น อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ และข้อสำคัญนะครับ ทุกวิธีมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ปฏิบัติต้องระมัดระวัง ตัวเองด้วยนะครับ ตอนปฏิบัตินะครับ
Be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.
ต่อไปจะเป็นการตัดหางนะครับ การตัดหางผมจะตัดตอนช่วงอายุ 3 วันนะครับ ทำไมเราจึงต้องตัดหางลูกสุกรตอนอายุ 3 วันนะครับ ก็เพราะว่าหากตัดหางลูกสุกรตั้งแต่อายุแรกเกิด 1 วันนะครับ จะทำให้ลูกสุกรเสียเลือดนะครับ และตัวลูกสุกรเองก็สะสมธาตุเหล็กมาน้อยแล้วนะครับ จะทำให้ลูกสุกรตัวซีดนะครับ โอกาสรอดของลูกสุกรก็จะน้อยลงนะครับ แต่หากมีเวลาให้ลูกสุกรได้ดื่มนมน้ำเหลืองอย่างเพียงพอนะครับ แล้วจึงค่อยตัดหางนะครับ จะทำให้โอกาสรอดของลูกสุกรนะครับ มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคการตัดหางในวิดีโอนี้ผมก็จะใช้ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ 1 หากลูกสุกรไม่ดิ้นมากนะครับ ก็จะจับหางขึ้นมาเศษ1/3ของความยาวหางทั้งหมดนะครับ แล้วทำการตัดได้เลย จากนั้นก็พ่นไอโอดีน แต่หากลูกหมูพยายามดิ้นมากนะครับ ก็จะรวบขาเอาไว้นะครับ แล้วใช้นิ้วที่เหลือนะครับ จับหางเอาไว้ จากนั้นกะความยาวเศษ1/3เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัดได้เลยนะครับ หลังจากตัดแล้วจึงพ่นไอโอดีนนะครับ เพื่อทำการรักษาแผลและฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆ หรือหากพี่ๆเพื่อนๆชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ